คนที่คุณกำลังนึกถึงคิดอะไรกับคุณ สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card ในหัวข้อ คนที่คุณกำลังนึกถึงคิดอะไรกับคุณนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับตั้งจิตตั้งสมาธินะครับแล้วนึกถึงคนที่คุณกำลังนึกถึงนะไม่ว่าจะเป็น คนรอบข้างนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนร่วมงานนะครับหรือเป็นคนที่คุณสงสัยเหลือเกินนะคิดอะไรกับคุณหรือเปล่าในทางดีในทางร้ายนะครับหรือเป็นคนที่คุณ ไม่เคยเจอกันเลยแล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างแต่เรา ให้คุณนึกถึงหน้าภาพหน้าคนคนนั้นเอาไว้นะครับแล้วก็ ตั้งจิตตั้งสมาธิเลือกไพ่เพียง1กองเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่กองที่1กองที่2กองที่3กองที่4แล้วก็กองที่5นะครับเลือกเพียง1กองเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่1ดูซิว่าพลังงานความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับพลังงานความรู้สึกไพ่ขึ้นเป็นความกังวลนะเป็นความกังวลในเรื่องของอดีตนะครับ พลังงานของคนที่คุณกำลังนึกถึงเนี่ยเป็นพลังงานความรู้สึกของ ความรู้สึกผิด ความรู้สึกกังวลกลัวนะมันมีความระมัดระวังตัวค่อนข้างสูงเหมือนกันนะเป็นพลังงานที่ยังไม่ถึงขั้นจะไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีเหมือนมีเรื่องอดีตบางอย่างที่มันมีความผิดต่อกันก็ดีนะมีความกังวลใจกันก็ดีหรือมีเรื่องผิดพลาดมาร่วมกันก็ดีมันเป็นในเรื่องของพลังงานของความที่มัน ยังระหองระแหงยังมีความรู้สึกไม่ดีต่อกันสักเท่าไหร่นะครับมาดูซิว่าในเรื่องของพลังงานความรู้สึกตรงนี้นะครับไพ่จะขยายว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นความคุ้นคิดนะคุ้นคิดในเรื่องของสิ่งดีแล้วก็ไม่ดีขึ้นคิดในเรื่องของการกระทำที่มันทำร่วมกันมา มันเป็นอะไรก็ตามในอดีตที่มันเคยสร้างกันมาเคยผิดร่วมกันมาเขายังตัดสินใจไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีแล้วก็มันเหมือนเวลาเขารอที่จะเกิดการเปิดเผยนะเปิดเผยถึงความเป็นตัวตนนะหรือรอคอยจะพูดรอคอยจะคุยรอคอยจะเคลียร์นะเคลียร์ใจนะในเรื่องสิ่งต่างๆที่เขาก็ยังแบบ ไม่ถึงขั้นจะแบบเฮ้ยเกลียดคุณเลยไม่ชอบคุณเลยแต่ยังคิดไม่ตกมากกว่าแต่หากยังปล่อยในเรื่องของความที่มันยังมีความสับสนวุ่นวายอย่างเนี้ยมันมีโอกาสที่เขาคิดไปทางที่ไม่ดีได้ด้วยนะเพราะว่าไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเริ่มเป็นเส้นทางที่มันแยกออกจากกันแล้วว่าเฮ้ยจะไปกันต่อเดียวความสัมพันธ์นี้ดีไหมหรือว่า จะเกลียดกันไปเลยจะโกรธกันไปเลยหรือว่าหนีหายตายจากกันไปเลยหรือเปล่านะดังนั้นมันเป็นพลังงานที่คุณเองเนี่ยต้องคิดตัดสินใจให้ดีๆเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นเป็นทางแยกนะครับแล้วจะทำยังไงดีกับพลังงานนี้นะครับคุณควรจะทำยังไงดี ควรจะทำอย่างไรดีนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความขบคิดนะสิ่งที่คุณควรทำก็ต้องคิดให้ดีนะไตร่ตรองในเรื่องอดีตไตร่ตรองในเรื่องสิ่งที่มันผ่านมานะครับแล้วก็ไอ้การไตร่ตรองตรงเนี้ยมันทำให้ สิ่งต่างๆที่เขามีโอกาสจะคิดเอาเองเออเองได้เนี่ยมันจะหมดลงไปนะและรวมไปถึงเรื่องของการหาคำพูดที่ดีเพื่อจะนัดพบนัดเจอกันในสักครั้งหนึ่งเพื่อจะให้เกิดความหนักแน่นปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆเบาใจลงได้นะมันเกิดจากการที่คุณต้องคิดให้ดีแล้วก็สร้าง ความประทับใจหรือว่าการเข้าหาการพูดคุยการเปิดเผยนะครับว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นถ้าผิดก็ว่าตามผิดถ้าถูกก็ว่าการทำถูกไปนะครับหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ได้เคลียร์กันก็จงเคลียร์นะอย่าปล่อยให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่ไปกว่านี้ดีกว่านะคนที่กำลังนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคคุณสักเท่าไหร่แล้วก็มีความขบคิดอะไรเยอะแยะมากมายอันนี้มันต้องระวังเรื่องของพลังงานจิตใจเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของเนี่ยเขาอยากจะเจอนะเขาอยากจะคุยจะเคลียร์นะครับเขาไม่อยากที่จะมีความโกรธมีความเกลียดซึ่งกันและกันเลยนะแล้วเขาอยากจะพบหน้าพบเจอตัวคุณแล้วก็เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้แบบอยากจะมาหาคุณเองนะเขาอยากให้คุณไปหามากกว่าเนี่ยเขาบางทีเขามีโอกาสที่จะโพสต์ status ตัวเองด้วยซ้ำไปว่าเขารู้สึกอย่างไรในช่วงนี้นะมีความเป็นไปได้สูงในเรื่องของ story ของเขาในโลกออนไลน์เขามีการโพสต์คำพูดแปลกๆโพสต์ปรัชญากับเรื่องราวต่างๆพยายามจะบ่งบอกว่าเขารู้สึกก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะเขาอยากจะให้คุณได้รับรู้รับทราบแล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าคุณจะจับประเด็นหรือคุณจะเร่งรีบไปหาเขาหรือเปล่าเหมือนความคิดของเขาเนี่ยเขาจะคิดว่า ถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาต่ออยากจะคบความสัมพันธ์นี้ต่อเป็นเพื่อนกันต่อหรือรู้จักกันต่อเนี่ยเขาก็อยากที่จะ ให้คุณไปหามากกว่าถ้ามันเป็นการที่มันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นการสร้างพลังงานดีๆร่วมกันต่อมากกว่ามันเป็นสิ่งที่มันพลังงานที่มันสามารถจะ กระชับความสัมพันธ์เข้าใจกันได้ไม่ได้เป็นแบบการตัดความสัมพันธ์ขนาดนั้นมาดูซิว่าเราไพ่จะเตือนกับความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมบ่งบอกในเรื่องของการให้อภัยนะบ่งบอกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันผ่านพ้นมาแล้วก็ปล่อยปล่อยวางปล่อยทิ้งไปไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากนะครับให้มันเป็นเรื่องของอดีตแล้วก็เมื่อหากคุณรู้ตัวว่าหากคุณผิดก็ว่ากันไปหากคุณไม่ผิดก็ลองไปรับฟังเขาก่อนว่าเขาคิดอย่างไรแล้วก็สิ่งต่างๆมันไม่ต้องมานั่งโทษใครผิดใครถูกอ่ะมันเป็นเรื่องของการที่มันปรับความรู้สึกให้มันเข้ากันมากกว่าแล้วมันทำให้มันรู้สึกไม่มีอะไรที่มันแคลงใจกันนะไม่เป็นแกะดำคือไม่แคลงใจกันแล้วก็สามารถที่จะ มีความสุขสามารถที่จะเข้าใจกันได้ก็จะดีเสียกว่านะครับดังนั้นเนี่ย ดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับ พลังงานของความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับพลังงานความรู้สึกไพ่ขึ้นเป็นมิตรภาพนะเด็กที่กำลังอยู่บนจักรยานเดียวกันนะ4คนเลยนะเนี่ยดูสิมีความเหนียวแน่นมีความรู้สึกดีๆมีความผูกพันนะดังพี่น้องดังเพื่อนมิตรภาพที่ดีนะเป็นพลังงานที่เหมือนว่าไปไหนไปกันนะถึงไหนถึงกันนะ ขอให้บอกไปได้ทุกที่นะไปได้ทุกเวลานะเต็มที่กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะมาดูซิพลังงานนี้นะครับมีอะไรที่ขยายเพิ่มเติมไหมกับความสัมพันธ์ที่มันแบบถึงไหนถึงกันนะครับ พลังงานถึงถึงกันในไพ่ขึ้นเป็นเขาก็พยายามส่องคุณเหมือนกันนะเนี่ยคนคนนี้นะเขาก็พยายามดูชีวิตคุณอยู่นะในโลกออนไลน์ต่างๆก็ดีหรือมีการถามไถ่นะเป็นยังไงบ้างนะโอ้ชีวิตดีหรือเปล่าเป็นยังไงมีความทุกข์เหมือนเขาพยายามจะสอดส่องนะมันไม่ใช่เป็นในมุมที่ไม่ดีแต่เป็นการสอดส่องว่า คุณเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงหรือเปล่ามีให้ช่วยเหลือไหมนะครับเขาพร้อมนะที่จะช่วยเหลือคุณเหมือนว่าเขาพยายามมองเหมือนกันว่าคุณทำงานอะไรคุณกำลังจะมีความสุขหรือหากยิ่งความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ห่างไกลเนี่ยเขาก็ยิ่งเริ่มอยากรู้นะอยากพูดคุยอยากเข้าหาอยากพบเนี่ยอยากปะหน้ากันอยากพบเจอกันเหมือนกันนะเขาพยายามจะส่องในโลกออนไลน์ต่างๆอยากจะเริ่มจะคิดวางแผนแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าจะไป ไหนสักทริปหนึ่งเหมือนเดิมหรือเปล่ามีเคยไปเดินทางเคยไปสถานที่แปลกๆเคยไป adventure ร่วมกันเนี่ยมีโอกาสที่เขาก็อยากจะไป เที่ยวด้วยกันอยากจะมี moment ดีๆนะกับตัวคุณเหมือนกันเริ่มที่จะนึกถึงนะไม่แปลกนะที่คุณมาเลือกกองเนี้ยบางทีคุณก็มีโอกาสนึกถึงเขามีโอกาสที่คุณเนี่ยก็อยากจะไป สถานที่ใดที่หนึ่งกับเขาด้วยเช่นกันนะกับคนคนนี้ที่คุณนึกถึงมันเป็นการที่แบบอยากจะมาเจอสักครั้งหนึ่งหรือว่าอยากจะมาพบนัตตี้กันนะมันก็เป็นการที่มันเหมือนหาเวลาหรือมีโอกาสคุณจบคลิปนี้ไปคุณทักหาเขาเลยเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ เจอกันหน่อยไหมอะไรเงี้ยมันเป็นพลังงานที่มันเหมือนคล้ายๆกับว่ามีการสื่อถึงพลังงานซึ่งกันและกันมันเหมือนพอต่างฝ่ายต่างนึกถึงมันทำให้เหมือนพลังงานที่มันจูนตรงกันมากกว่าและสื่อไปทางไพ่นะครับมาดูซิว่าแล้วคุณควรจะทำอย่างไรกับพลังงานนี้นะครับพลังงานที่มันอยากจะพบกันจะทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น มีความชั่งใจนะอย่าชั่งใจนะมีอะไรก็ต้องมีการพูดคุยกันทักหาในไพ่ก็เป็นคอมพิวเตอร์นะ ทักหากันได้นะสิ่งที่คุณทำก็อย่าไปคิดเยอะบางทีก็แค่ถามไถ่แล้วก็ค่อยหาเวลามาพบมาเจอเนี่ยมักกับยูเทิร์นกลับมาพบมาเจออีกครั้งหนึ่งมันเหมือนมีสัญญาบางอย่างที่ คุณเองกับเขาเคยคิด plan กันเอาไว้หรือเปล่าหรือว่าเคยอยากจะเดินทางเคยอยากจะไปกับในสถานที่ใดที่หนึ่งที่มันเคยไปร่วมกันมาแล้วมันมีโอกาสมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งไหมเนี่ยอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากจนเกินไปแล้วก็ อยากให้ทุกอย่างมันมาหยุดเพราะความคิดของคุณว่าเอ๊ะจะ ช่วงนี้มันยุ่งจังเลยงานมันเยอะมากๆไม่รู้จะเอายังไงกับเรื่องของการทำงานดีบางทีมันคิดเยอะเกินนะคิดเยอะเกินมันจะไม่ได้ไปไหนเลยบางทีมันมีการพูดคุยกันเข้าหาก็พอแล้วหรือไปกินกาแฟสักแก้วหนึ่งเจอกันสักพักหนึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแค่ไม่ได้เจอกันแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกมีความสุขทุกๆอย่างมันไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่มันเป็นเรื่องที่คุณต้องเข้าหาแล้วก็พูดคุยกันนะครับดูซิว่าแล้ว เขาคนนี้นะครับแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นอินเทอร์เน็ตนะคือเขาอยากจะสื่อสารอยากพูดคุยคุณบ่อยๆนะเขาอยากจะบอกสารทุกข์สุขดิบในเรื่องของความเป็นตัวเขาอยากจะ รู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นหรืออัปเดตชีวิตซึ่งกันและกันบ้างนะบางทีมันไม่ต้องเจอกันแบบ ทุกๆวันหรอกมันเป็นการที่มันเหมือนคุยแชทกันบ้างก็ดีเหมือนกันนะสิ่งที่เขาอยากบอกเขาอยากจะพูดถึงความสำเร็จของเขาพูดถึงความสำเร็จของคุณนะแล้วก็มีอะไรที่มันช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลกันได้เขาก็พร้อมช่วยนะเขาก็พร้อมเต็มที่นะเหมือนแบบมันคุยกันแล้วกันแล้วรู้สึกรีแลกซ์รู้สึกสบายใจนะรู้สึกมีความสุขมันไม่มีอะไรที่มันแบบต้องวุ่นเวอร์ต้องไร้สาระต้องอะไรมันแทบจะไม่มีอะไรแต่มีการพูดคุยกันมีการ สนทนาซึ่งกันและกันมันเหมือนกับการสร้างความสบายใจเหมือนแบบหายคิดถึงอะในเรื่องของความรู้สึกที่มันสื่อสารซึ่งกันและกันนะครับอ่ะมาดูซิความสัมพันธ์นี้นะครับไพ่อยากจะเตือนอะไรไหมหรืออยากจะบอกอะไรไหมดูซิ ไพ่ขึ้นทางแยกเนี่ยมันมีแต่ความคิดเยอะเนี่ยมันมีแต่ความที่ ไม่ได้สื่อสารสักทีไม่ต้องคิดเยอะหรอกนะบางทีคุณไม่ไปรบกวนเขาหรอกบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นการพูดคุยสารทุกข์สุขดิบธรรมดานะมันทำให้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเจริญงอกงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ คุณเองก็จะไม่เหงาด้วยหรือมีอะไรที่คุณรู้สึกทุกข์น่ะรู้สึกไม่สบายใจหรืออยากหาใครสักคนมาให้คำปรึกษาคนคนนี้ก็สามารถให้คำปรึกษาคุณได้สามารถเปิดใจรับในสิ่งที่คุณอยากจะเปิดใจออกไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับกองที่3นะครับกองที่3พลังงานความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับพลังงานความรู้สึกนะครับไพ่ขึ้นเป็น เซอร์ไพรส์นะไพ่ขึ้นมีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่ามีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะบอกคุณหรือไม่นะเป็นพลังงานที่ดีเพราะไพ่ขึ้นข้างหลังเป็นดอกไม้เป็นดอกกุหลาบนะคือในเรื่องของการที่เขาอยากจะมาพบมาหามีความระลึกนึกถึงนะครับรวมไปถึงมีพลังงานของความรักเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยเล็กน้อยเหมือนกันนะอันนี้เป็นพลังงานที่มันไม่ใช่ตอบตรงทุกคนนะแต่เป็นพลังงานที่เขาต้องการจะให้อะไรบางอย่างกับคุณหรือการรอการมาพบมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะมาสู่เรื่องของขยายดูที่ขยายในเรื่องของพลังงานตรงนี้นะพลังงานของการเซอร์ไพรส์เนี่ยไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการนัดพบนัดเจอนะฮะแล้วก็มา ปรึกษาเยียวยาจิตใจมาพูดมาคุยกันนะมีอะไรไม่สบายใจเหมือนเป็นที่ระบายซึ่งกันและกันได้เหมือนเขารอคอยที่จะรับฟังคุณรอคอยที่จะช่วยเหลือคุณเหมือนกันนะในสิ่งที่คุณเคยร้องขอในสิ่งที่คุณเคยบอกไม่เชิงร้องขอหรอกแต่เป็นเชิงที่เขาเห็นว่าเขาอยากจะช่วยเหลือตัวคุณมากกว่าและสิ่งที่เขาจะเซอร์ไพรส์เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณต้องการมากๆเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความสับสนนะในเรื่องของความกังวลกระวายใจของตัวเขาเนี่ยเขาอยากจะเร่งเข้ามาหาตัวคุณนะแล้วก็อยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะยิ่งหากคุณในช่วงนี้แบบมีอาการป่วยไม่ว่าจะเป็นกายแล้วก็ใจเนี่ยเหมือนเขาจะพยายามจะเข้าหาพยายามจะนำดอกไม้มาเยี่ยมคุณหรือช่วงนี้คุณป่วยคุณอยู่โรงพยาบาลเขาอยากจะมาเยี่ยมคุณนะเนี่ยนะหรือในช่วงนี้คุณรู้สึกทุกข์ไม่สบายใจอยู่กับบ้านเนี่ยเขาอยากจะ มาหาคุณนำดอกไม้นำต้นไม้มาแบบ ให้พลังงานในบ้านของตัวคุณเนี่ยมีต้นไม้มีดอกไม้ให้มีความสวยความงามมีพลังงานที่ดีนะเขาก็มีความกระวนกระวายที่เขาอยากจะเข้าหาคุณและคุณจะเกิดความสบายใจมากขึ้นนะครับเหมือนเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆเหมือนกันนะแต่มันก็อยู่ที่ว่าเขายังคิดเยอะอยู่นะเขายังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงจะตามใจตัวเองเข้าหาคุณหรือว่าเฮ้ยหรือจะไปทำงานดีเขากำลังจะคิดเยอะคิดมากอยู่ในช่วงนี้นะแต่ไอ้สิ่งที่มันเป็นความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่เขามีแต่ความสับสนมีแต่ความคิดในไพ่จะเป็นความคิดเห็นไหมเป็นพลังงานที่เขาอะยังตัดสินใจไม่ได้แต่เขาก็รอคอยการที่คุณเฮ้ยถ้าคุณทักมาหรือถ้าคุณจะ บอกเขาหรือยังไงเนี่ยเขาพร้อมมากๆที่จะเหมือนแบบทิ้งทุกอย่างมาหาคุณได้เลยเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะคือเขาคิดจริงทำจริงน่ะแต่เขาแค่กลัวกังวลว่า ถ้ามาแล้วมันจะดีเปล่านะไม่มา คิดหรือจะลำบากคุณหรือเปล่าเนี่ยเขาคิดเยอะนะครับอ่ะแล้วคุณควรจะทำอะไรทำอย่างไรกับพลังงานนี้ได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นการติดต่อการสื่อสารใช่ไหมคือสิ่งที่คุณควรทำเนี่ยควรติดต่อเขาหน่อยนะว่าเขาเป็นยังไงบ้างหรือว่าคุยสารทุกข์สุขดิบกันสักหน่อยเขาอาจจะเห็น story คุณโพสต์แปลกๆอะไรเงี้ยเหมือนเขาจับสังเกตได้เขาพยายามจะส่องพยายามดูอยู่นะแล้วเหมือนเขาก็อยากให้ คุณเนี่ยคลายความสงสัยความคลายกังวลของเขาแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเข้าหาพูดคุยเขาหน่อยในเรื่องของความที่มีอะไรก็คุยกันได้นะเปิดเผยได้หากคุณไม่รู้จะคุยกับใครเขาก็พร้อมที่จะคุยเขาก็พร้อมที่จะเป็นที่รับฟังเป็นที่การที่แบบเรียกเขาเข้าไปหาได้แต่ถ้าคุณไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเหมือนเขาก็รู้สึกแบบเนี่ยไพ่ขึ้นเห็นเปล่าสังเกตสิไพ่ขึ้นเป็นแบบ50 50 50 50 50 50แล้วก็50 50เห็นไหมเป็นพลังงาน 50% ที่บ่งบอกเรื่องของความที่เขาไม่มั่นใจแล้วก็รอให้คุณน่ะ ทักหามากกว่าแล้วเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เหมือนเขาเป็นคนที่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะแบบนั้นเลยแต่พร้อม support ความรู้สึกเต็มที่นะครับแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีมิตรภาพที่ดีถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นมิตรแท้ถ้าเป็นคนที่คุณรู้สึกชอบรู้สึก เหมือนแอบชอบหรือคนที่คุณรู้สึกดีด้วยอะ เขาพร้อมเต็มที่เหมือนกันคนนี้มีความรู้สึกกับคุณแบบเต็มที่มากๆมาพร้อมใจมากกว่าเงินด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็น สิ่งที่เขาอยากบอกอยากให้คุณอย่าเครียดนะอย่าที่จะทำร้ายจิตใจตัวเองเลยหรือเกิดความไม่สบายใจอะไรบอกเถอะพูดเถอะนะเขาพร้อม support เขาพร้อมเต็มที่กับคุณนะเนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือตัวคุณพร้อมเปย์ด้วยพร้อมเต็มที่แล้วก็พร้อมดูแลด้วยนะไม่ต้องไปปิดกั้นตัวเองอย่าปิดกั้นตัวเองเปิดใจกับเขาคนเดียวก็ได้นะคือเขาพร้อมเต็มที่แต่เขาไม่กล้าไม่กล้าที่จะเข้าในลูกกรงเนี่ยนะเพราะคุณกำลังปิดกั้นกับคนอื่นๆอยู่แต่เขากลัวว่าถ้าเขาไปยุ่มย่ามมากไปเนี่ย มันจะทำให้คุณลำบากใจหรือเปล่าเนี่ยเขาก็พร้อมนะคือความทรงจำดีๆเรามีร่วมกันมาเป็นเพื่อนกันมาเป็นคนรู้จักกันมาเป็นคนรักกันมาอย่างไรก็ตามเนี่ยเขายังเหมือนเดิมทุกอย่างนะขอให้บอกแค่นี้ว่าเขาเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันเกินเลยไม่มีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับมือที่สามไม่มีอะไรเป็นที่มันไม่ดีแต่เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะ support ความรู้สึกในทุกอย่างให้คุณเนี่ยเปิดใจก็พอนะครับอย่าคิดมากจนเกินไปอ่ะมาดูซิว่าแล้วไพ่อยากจะเตือนหรืออยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นพังนะเมื่อเจอความทุกข์อะไรก็ตามเนี่ยคนคนนี้เขาพร้อมที่จะเหมือนเป็นคนที่ช่วยตั้งโดมิโนให้กับตัวคุณได้นะครับแล้วก็เป็นเหมือนพลังงานดึงดูดที่คุณเองก็รู้ดีว่าเขาคนนี้ก็สามารถทำได้จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนพลังงานการดึงดูดที่มันอยู่ด้วยแล้วมันก็สบายใจนะเหมือนมีคนคอย support จิตใจขอให้คุณรับมือรับพลังงานดีๆเอาไว้ตรงเนี้ยเพราะว่าคนดีๆเนี่ยมันหาไม่ได้ยากมันหาไม่ได้ง่าย นะมันยากที่คุณเนี่ยจะคิดจะเข้าหาหรือเปล่านั่นเองแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับกองที่4นะครับพลังงานความรู้สึกจะเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่ต่อสู้นะไพ่ขัดแย้งนะคือเขาคนนี้นะเหมือนก็เป็นเหมือนคู่แข่งเป็นเหมือนคู่แข่งถ้าเป็นคนที่ทำงานคือแบบแข่งขันกันตลอดเวลาก็อยากจะเอาชนะคุณนะเขาอยากจะเป็นคู่แข่งกับคุณก็อยากจะ ไม่ยอมแพ้จากคุณนะเห็นคุณดีไม่ได้เห็นคุณเป็นที่หนึ่งไม่ได้นะก็ต้องไม่เป็นสองรองใครนะมีเป็นคู่แข่งนะอ่ะมาดูพลังงานความรู้สึกนี้นะมันเป็นพลังงาน อย่างไรเพิ่มเติมอีกไหมดูซิไพ่ขยายหน่อยนะพลังงานคู่แข่งตรงนี้ มันดีหรือเปล่านะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าเนี่ยนะดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรือกระดาษนะเรือกระดาษบ่งบอกในเรื่องความไม่แน่ไม่นอนคือมันเป็นความรู้สึกชั่ววูบชั่ววาบนะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะไม่ได้เป็นแบบ เจ้ากรรมนายเวรที่มันเหมือนอาฆาตแค้นต่อกันแต่เป็นเหมือนแบบคู่แข่งถ้าเหมือนสมัยเรียนก็แข่งกันเรียนได้ที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ยหรือบางที่ทำงานก็เป็นเหมือนแบบแค่โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งแล้วพอมาสามารถเจอหน้ากันได้นะเหมือนแบบแค่แข่งขันกันเฉยๆแค่ อยากที่จะมีไฟมีสปิริตมากยิ่งขึ้นมากกว่าในเรื่องของการทำงานแล้วเหมือนใครชนะแล้วมันก็เหมือนแบบฉันชนะแล้วแล้วมันก็เป็นมิตรภาพที่มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องลองคิดดูว่ามันเป็นไฟที่คุณเองสามารถที่จะ คว้าโอกาสได้เอาชนะได้คุณก็มันก็ดีกับตัวคุณมันก็เริ่มต้นใหม่แข่งกันใหม่นะคือขัดคนใดคนหนึ่งไปมันก็รู้สึกแบบไม่มี passion ในการทำงานไม่มี passion ในการกระทำนะนะถ้าเรียนมันเหมือนไม่มี passion ในการใครจะเป็นที่1ใครจะเป็นที่2ใครจะพอมันแข่งแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบอยากเตรียมตัว พลังงานของการที่มันเหมือนได้รับโอกาสทั้งคู่มันเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าคุณทั้งคู่มันก็เป็นมิตรภาพในรูปแบบการแข่งขันนั่นเองนะครับมาดูซิว่าแล้วคุณควรจะทำอย่างไรนะกับพลังงานนี้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนะในเรื่องของพลังงานนี้มันเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นน่ะมันเป็นพลังงานที่ถามว่าคุยกันได้ก็คุยกันได้แบบผิวเผินน่ะคุยผ่านคนสู่อีกคนนึงอ่ะมันเป็นเหมือนกันที่ก็พอเจอกันก็คุยกันได้ไม่ได้มีอะไรแต่ก็ไม่ถึงขั้นจะคุยกันแบบสนิทใจเพราะว่ามันมีความแข่งกันอยู่จะไปบอกความลับกันทั้งหมดได้ยังไงนั้นคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะพอเจอเขาก็คุยกันได้เขาก็พร้อมจะคุยพร้อมปั้นหน้า <laughs> พร้อมปั้นหน้าคุยกันได้มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ไม่อยากแบบคุยอะไรกันเยอะเดี๋ยวมันเผยไตอะไรบางอย่างออกไปนะเนี่ยเขามีความลับบางอย่างที่เขาประคองเอาไว้เขาเหมือนแบบยังอมภูมิอยู่ <laughs> คือเขาก็เวลาถ้าเป็นที่ทำงานเนี่ยเหมือนแบบเขาก็ไม่อยากให้โปรเจกต์ของเขามันรั่วไหลอ่ะเขาอยากจะทำให้สำเร็จให้คุณเห็นมากกว่าหรือถ้าเป็นคุณเรียนอยู่เนี่ยมันก็เหมือนว่าเขาพยายามจะซุ่มอ่านหนังสืออยู่ซุ่มเรียนซุ่มทำนู่นทำนี่อยู่ไม่ให้คุณรู้นะมันก็เป็นในจุดที่เขาก็ค่อนข้างที่จะ เห็นแต่ตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเผื่อเขาก็อยากให้มันเกิดความสำเร็จนั่นแหละนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรเยอะคุณก็ทำในสิ่งที่คุณควรทำดีสุดแล้วนะครับก็ไม่ต้องไป ปฏิสัมพันธ์อะไรเยอะกับคนคนนี้นะมันเป็นในจุดที่ต่างฝ่ายต่างสร้างความสำเร็จแล้วต่างฝ่ายต่างเป็นคู่แข่งของซึ่งกันและกันมากกว่านะครับดูซิว่าแล้วเขาคนนี้นะอยากจะบอกอะไรคุณไหมนะดูซิความในใจเขามีหรือเปล่านะ ว่าไปปั๊บไพ่ขึ้น worry นะเขารู้สึกกังวลใจเหมือนกันนะกับคุณเนี่ยเขา เห็นว่าคุณเก่งกว่าด้วยซ้ำไปแล้วเนี่ยนะเขามีความกังวลใจว่าเฮ้ยแหมเห็นคะแนนนะมันจะสู้ได้ไหมเนี่ยนะแต่พอมาเปิดหน้าปุ๊บชนะอยู่แล้วเขามีความแบบมั่นใจตัวเองแต่พอเบื้องหลังเนี่ยเขารู้สึกกังวลใจเหมือนกันกับการแข่งกับคุณนะเขาก็เหมือนอยากจะเอาชนะนั่นแหละนะครับสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาเห็นว่าคุณโดดเด่นแล้วก็เขาไม่อยากจะ คือเขาอยากจะโดดเด่นเหมือนกับคุณนะจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเก่งนะคุณมีความเพียบพร้อมคุณมีเพื่อนคุณมีคนนู้นคนนี้คุณมี ทำสิ่งนั้นได้แต่ถึงแม้ว่าคุณจะมองว่าคุณไม่ดีอย่างไรก็ตามนะแต่เขากลับมองแบบนั้นมากกว่านั้นเขามองคุณเป็นคู่แข่งคือเขามองว่าคุณเก่งนั่นแหละเขาเหมือนเขายอมรับในตัวตนตัวคุณในระดับนึงแล้วถึงแม้ว่า ปากเขาจะไม่ได้พูดออกมาหรือว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่มันบ่งบอกได้ว่าคุณเป็นคู่แข่งเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเก่งนั่นเองนะอ่ะมาดูซิแล้วไพ่อยากจะเตือนอะไรกับความสัมพันธ์นี้บ้างนะ ไพ่ขึ้นเป็นตกลงนะคือไม่ต้องทำอะไรเยอะกับความสัมพันธ์นี้มันก็มีได้กับได้เพียงแค่อย่าไปทะเลาะกับเขาก็พอนะมันไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยไพ่ขึ้นว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็หยุดทำสิ่งที่ไม่ดีนะนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณเก็บเกี่ยวแล้วก็นำเป็นไฟในการทำงานนำเป็นไฟในการเรียนนำเป็นไฟในการพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จนะคุณอยากจะได้สิ่งไหนคุณอยากทำอะไรคุณก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับกองที่5นะครับกองสุดท้ายเป็นพลังงานความรู้สึกอย่างไร ไพ่ขึ้นพลังงานความไม่สนใจโอ้ไพ่พลังงานลงเลยนะ <laughs> เป็นพลังงานของความไม่สนใจนะพลังงานของ ความรู้สึกที่ไม่ได้สนใจอะไรคุณเยอะอะมองผ่านๆนะคือมันเหมือนเดินกันไปคาดกันไปคาดกันมานะหรือเป็นความรู้สึกเฉยๆนะเคยเจอเคยคุยแต่ก็ไม่ได้อะไรกับคุณมากนักไม่ได้มีความรู้สึกเป็นรูปแบบเพื่อนสนิทไม่เป็นในลักษณะที่ ได้พบรักนะมันเป็นเหมือนคนที่รู้จักกันก็คุยกันได้นะทักมาคุยไปทัก กันคุยกันได้เจอกันทักทายได้ยิ้มแย้มกันได้แต่ไม่เชิงแบบมันนั่งคุยนั่งกินข้าวนั่งเป็นเพื่อนซี้เพื่อนสนิทขนาดนั้นนั่นเป็นความรู้สึกที่เขายังเฉยๆกับตัวคุณนะอ่ะดูสิเรามาขยายเพิ่มเติมกับความรู้สึกตรงนี้ดีกว่านะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ความหวนนึกถึงนะคือมันเป็นเหมือนความเพลิดเพลินนะดูสินะคือเป็นความเพลิดเพลินที่มันก็เป็นเหมือนกันที่มันก็มาเจอมาพูดมาคุยกันได้นะมือถ้ามีเรื่องของงาน ถ้ามีเรื่องของความจำเป็นในบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกโกรธเกลียดอะไรนะมันเหมือนไปตามโปรเจกต์เป็นไปตามงานถ้าคุณเรียนอยู่เนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเป็นจุดที่ ถ้าอยู่กลุ่มเดียวกันถ้ามีเรื่องอะไรปรึกษาซึ่งกันและกันเนี่ยเขาก็พร้อมให้การปรึกษาได้นะแต่ว่าคนนี้คือเขาไม่ได้อะไรกับคุณมากนักสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันเป็นจุดที่มันมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วมันก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือกันได้เกื้อหนุนกันได้นะมันเหมือนแล้วแต่คุณจะไขว่จะคว้าหรือคุณจะไม่สนใจคนคนนี้ก็ได้นะก็ไม่ได้มีส่งผลอะไรกับชีวิตคุณสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องของ อื่นๆมากกว่าหรือแล้วแต่คุณมากกว่าเพราะพลังงานนี้มันเป็นเหมือนการเริ่มต้นมากกว่าที่จะสร้างพลังงานความสัมพันธ์ที่มันมากขึ้นกว่านี้ได้นะครับมันเป็นเหมือนการที่มันต้องสร้างโมเมนต์การร่วมกิจกรรมร่วมการทำงานร่วมกันหรือว่าการสร้างเรื่องจะรู้จักเขาเนี่ยถามว่าเขาพร้อมจะเปิดใจไหมเขาพร้อมเปิดใจนะพร้อมเปิดใจที่จะรู้จักคุณพร้อมเปิดใจที่จะ ไม่มีปัญหาอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความเปิดรับเต็มที่นะแต่ถ้าคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจมันก็ผ่านๆกันไปผ่านกันมามากกว่านะครับอ่ะดูซิว่าแล้วคุณควรจะทำอย่างไรกับพลังงานนี้ ไพ่ขึ้นในเรื่องของคนท้องนะไพ่ขึ้นในเรื่องความเติมเต็มคือในสิ่งที่มันหากคุณรู้สึกดีอะรู้สึกมีความสุขกับคนคนนี้นะก็สามารถจะเข้าหาพูดคุยแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันหรือถ้าคุณมองว่าเอ้ยคนคนนี้นะรู้สึกชอบรู้สึกแบบถูกใจอยากเป็นคนรักกันเนี่ยจริงๆก็ทำได้ถ้าไพ่ขึ้นใบนี้นะครับเป็นแค่เพื่อนก็เป็นเพื่อนได้นะมันเป็นพลังงานของความอิสระเป็นพลังงานความอิสระเป็นพลังงานของการที่มันสามารถคุยกันได้ทุกๆเรื่องนะสามารถที่จะเข้าหากันได้หรือว่าผ่านไปผ่านมาทักหาพูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสกันได้มันเป็นปัญหาเป็นพลังงานของความที่มันเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป็นมิตรภาพที่ดีได้นะครับแต่ก็มันเป็นพลังงานของการที่มันแล้วแต่คุณไม่ว่าจะทำอะไรยังไงก็ตามเนี่ยคนคนนี้ก็จะเกื้อหนุนคุณได้หรือคนคนนี้ก็จะนำพาเรื่องของความเสียหายตัวคุณได้นะเพราะไพ่ตอนนี้มันเป็นเหมือนพลังงานที่มันยังมีความนิ่งเฉยมีความที่มันต้องค่อยมีค่อยเพิ่มเติมค่อยสร้างเหมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วนะ คุณพร้อมที่จะเติมน้ำอะไรลงไปได้หมดเติมน้ำดีๆเติมน้ำใสสะอาดเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณหากคุณเติมน้ำที่มันสกปรกเติมน้ำที่ไม่ดีทำไม่ดีต่อเขาเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำที่มันดำมืดสนิทได้ด้วยเช่นกันอยู่ที่คุณจะเติมน้ำอะไรลงไปมากกว่านะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับกับพลังงานนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จจริงๆแล้วเขาก็มองเห็นคุณว่าคุณก็เป็นคนเก่งนะแล้วก็ เขาอยากจะรู้จักคุณไหมจริงๆเขาเห็นคุณทางโลกออนไลน์เขาเห็นคุณผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรที่เขาอยากจะบอกนะแต่เป็นในจุดที่เขามองถึงความประทับใจของตัวคุณมากกว่าแล้วก็ เขาเพียงแค่อยากจะรู้จักคุณอีกสักนิดนึงหรือการได้รู้จักคุณอีกสักนิดนึงเนี่ยเขาก็ จะดีกว่าที่เขาจะตัดสินว่าคุณเป็นยังไงด้วยซ้ำไปนะคือเขาเป็นคนที่ดีนะคนคนนี้แล้วเป็นคนที่ไม่ตัดสินคนเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเขาไม่ตัดสินคนในเพียงแค่เขาคิดว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะเขาต้องเจอก่อนต้องพูดต้องคุยต้องเห็นหน้าค่าตาก่อนนะเป็นในสิ่งที่เขาเองเนี่ยก็อยากจะเจอคุณเหมือนกันนะแล้วเขาถึงจะรับรู้ว่าคุณจะเป็นคนยังไงแล้วก็หรือจะคบกันได้ต่อไปไหมแล้วมันอยู่ที่ณตอนนี้มากกว่าถ้าหากคุณได้เข้าไปคุยเขาเติมน้ำที่มันดีๆกับเขาเนี่ยมันทำให้ ความสัมพันธ์ต่างๆมันก็ปรับเปลี่ยนเป็นที่เฉยๆเป็นดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมดูซิ ไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นเป็นไสยศาสตร์นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นผลิบาลนะครับนี่ไพ่เตือนว่าแล้วแต่คุณจะเลือกนะ ว่า ให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไม่ดีไปเลยเกลียดกันไปเลยหรือความสัมพันธ์นี้ จะให้ผลิบานเป็นมิตรภาพที่ดีหรือจะให้เฉยๆต่อไปนะอยู่ที่คุณจะเลือกนะจะไปทางซ้ายไม่ดีไปเลยจะอยู่ตรงกลางนะเฉยๆกันต่อไปหรือจะให้ดีไปเลยอยู่ที่คุณเลือกกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่าค่อนข้างจะเปิดกว้างค่อนข้างจะดีถามว่าคนนี้เป็นคนที่ดีไหมเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่คุณสามารถเข้าหาแล้วก็เสริมสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันร่วมกันได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ